ตามกันต่อนะครับสำหรับประเด็นที่ทีมแอดเวนเจอร์ประกอบด้วยทนายอนันต์ชัยเชยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมทนายดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาหรือว่ามหาหมีรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมพร้อมด้วยคุณต้นอ้อมูลนิธิเป็นหนึ่งและอี้แทนคุณเดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมกับลัทธิเชื่อมจิตประกอบไปด้วยเด็กชายนิรมิตสุญญคณิตครับหรือว่าน้องไนท์แอดมินกว่า60คนและทนายธรรมราชสารปัญญาในข้อหาพรบคอมและข้อหาอื่นๆโดยทนายอนันต์ชัยนะครับเปิดเผยว่าสำหรับวันนี้ที่เดินทางมาที่นี่เพราะต้องการแจ้งความเอาผิดกับเด็ก8ขวบทนายธรรมราชและแอดมินกว่า60คนโดยที่ผ่านมาไม่เคยมีใครแจ้งแต่เมื่อวานนี้ทางเด็ก8ขวบได้มีการไลฟ์สดเปิดหน้าและพูดในไลฟ์ว่าจะเอาพวกเราติดคุกวันนี้จึงนำหลักฐานต่างๆมาเอาทุกคน3กลุ่มใน6ข้อหาคือตามพรบคอมประมวลกฎหมายอาญามาตรา341 343 83 84 86 90 91พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพรบควบคุมการเรี่ยไรมาตรา5และมาตรา8พรบควบคุมการขอทานมาตรา13และประมวลกฎหมายรัษฎากรมาตรา40วงเล็บ8 37ทวิเอาผิดเด็ก8ขวบทั้งหมด19กรรมโดยกฎหมายระบุว่าเด็กกระทำความผิดไม่ต้องรับโทษแต่ถ้าพบว่าพ่อแม่ของเด็กกระทำความผิดก็ต้องจับแยกออกจากกันและเด็กต้องอยู่ในความคุ้มครองของเจ้าหน้าที่พม.และจะดำเนินคดีกับแอดมินทั้งหมด60คนโดยเมื่อวันที่14มิถุนายนที่ผ่านมามีการแจ้งความเอาผิด4สื่อได้แก่รายการโหนกระแสรายการเปิดปากกับภาคภูมิรายการเคลียร์ชัดๆและรายการคนดังนั่งเคลียร์ซึ่งมีเพียงแอดมินสาวคนเดียวที่ลงชื่อแจ้งความโดยไม่มีชื่อคนอื่นปรากฏเชื่อว่าเป็นการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ดำเนินคดีเพราะยังคงไม่มีหลักฐานมากพอทนายอนันต์ชัยนะครับยังบอกว่าต้องขอบคุณพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชที่กำลังดูเรื่องนี้อยู่ท่านได้มีการสั่งการให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนและเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่ปอท.ในเรื่องของคดีจากใจคนเป็นพ่อที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษควรปรึกษายุวประสาทแพทย์เฉพาะทางในการช่วยรักษาเด็กและตัวแม่เองถ้ายอมรับสารภาพต่อสังคมตนจะยอมถอนแจ้งความให้ในส่วนของตนเองเพื่อตัวของเด็กเองและต้องสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเพราะสิ่งที่ทำมันไม่ถูกต้องด้านอี้แทนคุณนะครับกล่าวถึงประเด็นที่ทนายธรรมราชสารปัญญาทนายความของกลุ่มเชื่อมจิตออกมาเรียรายเงินจากประชาชนผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเพื่อเอาเงินส่วนนั้นมาสู้กับคดีของพวกตนซึ่งตนมองว่ามันขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีโดยในวันนี้ก็ได้มีการนำหลักฐานส่วนนี้มาแจ้งความกับทางปอส.โดยมีหลักฐานชัดเจนที่หน้า Facebook ส่วนตัวซึ่งไม่สามารถอ้างได้ว่ามีการปลอมขึ้นเนื่องจากว่ายังมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาและในคอมเมนต์ใต้โพสต์เรียรายเงินยังมีการระบุสลิปการโอนเงินจากผู้บริจาคเป็นเงิน99สตางค์บาทบ้าง2บาทบ้างและสูงถึง500บาทถึงบางยอดจะไม่ได้เยอะแต่ก็ผิดพรบการเรียรัยและยังมีหลักฐานการเสียภาษีของบริษัทสำนักงานกฎหมายและทนายความของทนายธรรมราชโดยตั้งแต่เป็นทนายความมา ยังไม่เคยมีการเสียภาษีเลย จึงนำหลักฐานส่วนนี้มาให้กับทางปอส.ตรวจสอบ ในส่วนของการพัฒนาการของเด็ก 8 ขวบควรต้องปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง เพราะจากการไลฟ์สดสอนทำน้องนิ่งได้ไม่เกิน 3 นาที จากภาษากายค่อนข้างเครียด เหมือนจะต้องทำตามคำสั่งให้เสร็จตลอด มีปัญหาทางพัฒนาการแน่นอน และเด็กถูกใช้เป็นเครื่องมือตลอด สร้างสตอรี่ที่เป็นเท็จในอนาคต เด็กจะอยู่ยากมากๆ เป็นไปไม่ได้ถ้าจะไม่โดนทักจากคนภายนอกภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรงพอ ถ้าโดนโจมตีในอนาคต ในขณะที่นางชลิดาหรือว่าต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับก็กล่าวว่าตนเคยร้องเรียนให้สอบมารยาททนายความของทนายธรรมราชว่ามีการกระทำความผิดหรือไม่ โดยร้องเรียนไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 66 แต่เรื่องยังไม่มีความคืบหน้า และแม่เด็ก 8 ขวบเคยพูดว่าบอกว่ารักน้องทำไมทำกับน้องแบบนี้ จะบอกว่าเราสงสารที่พ่อแม่ที่บอกว่ารักน้องทำกับน้องแบบนี้ ควรจะรักลูกให้ถูกทาง ตอนนี้พวกคุณกำลังทำร้ายเด็กคนหนึ่งอยู่ และน้องก็มีอาการหนักขึ้นทุกวัน เราแค่อยากช่วยเด็กคนหนึ่งไม่มีความประสงค์จะทำร้ายเด็กเลย เราไม่ได้รัก เราแค่สงสารเท่านั้นเอง
ทั้งหมดเลยครับก็คือ10ทั้งหมด19กรัม19กรัมก็คือ1พรบคอม2ฉ้อโกงประชาชน3ฟอกเงิน นะครับฟอกเงิน แล้วก็พรบ ควบคุมการเรียรัย แล้ว ประมวลรัษฎากรพรบเด็กไม่เกี่ยวครับพรบเด็กเป็นเรื่องของพ่อแม่ อันนั้นเราตัดออกนะครับ
แต่ในกลุ่มของนายเด็กชายคนนึงอยู่
เรา เด็กคนนี้
เด็กชายยังไม่ถึงกฎหมาย
ทำไมครับคือกฎหมายไม่ได้ยกเว้นว่าใครผิดไม่ผิดนะกฎหมายว่าผิดแต่ไม่ต้องรับโทษมันคนละกรณีคือทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำไปนะวันนี้เนี่ย แม่บอกว่าไม่ใช่น้องบอกว่า น้องอ้างว่า น้องดำเนินคดีเมื่อวานเขายังขู่พวกผมเลยว่าเขาจะดำเนินคดีให้ติดคุก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำไปต้องไปพิสูจน์ในศาลตกลงน้องหรือแม่ แต่ผมอ่ะ ได้บอกไปแล้วว่าจริงๆน่าจะเป็นตัวแม่ ไม่ใช่ตัวน้องแต่ในว่าทุกวันนี้เขาเอามาตรา27เนี่ยมาข่มขู่พวกเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ที่เห็นต่างเนี่ยท่านคิดว่าเราสมควรที่จะดำเนินคดีกับเขาไหม ทุกครั้งที่เขาไปแจ้งดีนะครับ เขาจะตั้งมาตรา27พวกตลอดว่าเป็นการทรมานทรกรรมเด็ก ทุกครั้งเลยจะพ่วงตลอดเลย
ก็คือรู้ว่าคุณผิดแต่ไม่ต้องรับโทษอันนี้เรารู้อยู่
ใช่ คือเด็กผิดไง
ครับ
แต่ไม่ต้องรับโทษอันนี้เป็นกฎหมายยกเว้นเพราะอายุไม่เกิน12 ปี
คือ
ให้เขารู้ว่าผิด
อย่างนี้นะผมเคยมีประสบการณ์ทำงานด้านเด็กเนี่ยผมทราบว่ากรณีที่เด็กทำผิดแล้วไม่ต้องรับโทษแต่ว่าก็ต้องมีกลไกในการบำบัดฟื้นฟูกรณีที่พบว่า
มันอยู่ใน 73 วรรค 2
ความผิดปกติหรืออื่นๆใดๆนะครับ
ประมวลกฎหมายอาญา
เช่นต้องเข้าไปดูแลในเรื่องของการพินิจคุ้มครองโดยรัฐนะครับเข้ามากำกับดูแลพฤติกรรมหรือว่าถ้าหากว่าพบว่าพ่อแม่มีส่วนในการสนับสนุนให้เด็กกระทำความผิดนะครับพ่อแม่ก็ต้องถูกแยกออกไป
73
กำกับดูแลหรือถ้ามีคดีที่พ่อแม่ถูกดำเนินคดีก็เด็กก็ต้องอยู่ในการดูแลของพม.แทนนะครับ
ซึ่งในประมวลกฎหมายยามาตรา 73 วรรค 2นี่แก้ไขใหม่นะมันจะบอกวรรค 2ไปเลยว่าเมื่อเด็กกระทำความผิดเนี่ยไม่ต้องรับโทษจริงแต่ว่ามันจะมีพรบคุ้มครองเด็กเข้ามาดูแลผมอยากได้ตรงนี้ซึ่งพม.เนี่ยเขาก็อยากได้ตรงนี้เหมือนกัน ใช่ไหมเพราะเราแจ้งไปส่วน จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเด็กเป็นเหยื่อนะ แต่เนื่องจากการกระทำของเด็กณวันนี้เนี่ยมันทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะมีพรบคุ้มครองเด็กอยู่ เขาเอาพรบคุ้มครองเด็กมาข่ม กฎหมายรัฐธรรมนูญ มาข่มมติมหาเถรสมาคม นะ ที่ท่านมีมติออกมาอ้างตลอดเวลาแล้วเขาไม่เคยพูดเลยสิ่งที่น้องพูดอ้างเป็นลูกพุทธเจ้าอ้างเป็นอนาคามีอ้างเป็นพญานาคมีแสงสีได้รับแสงสีทองจากพุทธเจ้าดอกไม้สีเหลืองไม่ชอบหรืออะไรพวกเนี้ยเขาไม่เคยพูดเขาพูดแค่ว่าน้องผิดอะไร น้องสอนธรรมะ
ธรรมะให้คนนั่งสมาธิ
นั่งตรงไหนขนาดล่าสุดที่มีการสอนธรรมะ เมื่อวันที่15เขายังบอกเลยว่าเป็นการสอนธรรมะโดยการได้รับแสงจากพระ สักยมุนี แล้วจากเทพสู่มนุษย์ เขายังอ้างทั้งที่มีในพระไตรปิฎกที่ผมได้เปิดประเด็นในเรื่องของว่าใครเป็นเจ้าลัทธิที่แท้จริงท่านดูสิว่าเขายังไม่ยอมรับเลย
ทนายครับเมื่อวานที่ไปที่สำนักพุทธเนี่ยมีความพึงพอใจมากน้อยขนาดไหนในการ take action ของทางสำนักพุทธเนี่ยครับ
สำนักพุทธเขาตรวจอย่างละเอียดนะครับคือสำนักพุทธเนี่ยเราต้องบอกว่าเขาเป็นพระเอก เพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นหน่วยงานรัฐหน่วยงานเดียว ที่ สามารถรับมติของมหาเถรสมาคมได้เพราะเขาเป็นเลขานุการไง เป็นเลขานุการของมหาเถรสมาคม เพราะนั้น เอกสารใดๆเรื่องใดๆผ่านสำนักพุทธแต่ณเวลานี้เนี่ยมหาเถรสมาคมมีมติให้มา3ข้อ ในการตรวจสอบ เกี่ยวกับกรณีที่มีการสอนผิดเพี้ยน นะฮะ มหาเถรสมาคมสามารถที่จะดำเนินการใดๆได้ซึ่งณวันนี้เนี่ยเมื่อวานผมก็พูด จากที่น้องถามว่าเขามีความพึงพอใจเพราะว่าเขามีดาบอาญาสิทธิ์ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทย เป็นครั้งแรกที่มตินี้ออกมาในช่วงวิกฤต ลัทธิแก๊งเชื่อมจิตและช่วงที่พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยกลุ่มอเวนเจอร์ทั้งหลายเนี่ย มาร่วมกันแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่ ที่ช่วยเหลือกัน เราเป็นชาวพุทธ เราต้องดูแลบำรุงพุทธศาสนาถ้าหากลำพังแต่ หน่วยงานรัฐหรือเราเนี่ยเราทำไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพี่น้องสื่อมวลชนถึงแม้จะบาดเจ็บบ้าง
ทนายหลังจากที่ได้มีการร้องไปหลายหน่วยงานเชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้เรื่องนี้แน่นอนทั่วประเทศไทยเนี่ยอาจจะเป็นทั่วโลกด้วยซ้ำไปนะครับ
เราก็ยอม
วันนี้มีหน่วยงานไหนที่ยังไม่ขับเคลื่อนบ้าง ที่ยังไม่ตอบโจทย์บ้าง
ไม่มี พม.ก็กำลังจะแจ้งความพม.เนี่ยก็คุยประสานงานมีการประชุมกันวันที่19ที่ปอท.เขาจะดำเนินการแจ้งความเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กในเรื่องของส่วนของพ่อแม่ นะครับส่วนกรณีฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินเนี่ยเป็นเรื่องของผู้เสียหายที่แท้จริงที่คุณอ้อเนี่ยเขาไปให้ข้อมูลและที่พอพาไป อาจารย์ลักษณ์คำราม ซึ่งเป็นคนดำเนินการเกี่ยวกับเรียกผู้เสียหายมาแล้วก็ประสานงานกันเพราะฉะนั้นในส่วนของหน่วยงานรัฐตอนนี้เนี่ยโอเคแล้วอยากจะบอกนะครับต้องขอบคุณปอทจริงๆปอททำงาน เร็วมาก เราแจ้ง13พฤษภาเองนะ13พฤษภานะนี่ก็เดือนกว่าๆเอง ไม่เกินต้นเดือนหน้า พวกเรามีเฮ ไม่เรียกก็จับไม่มีหมายเรียกก็หมายจับ ผมเชื่อเพราะว่าข้อมูลทุกอย่างพร้อมหมด พร้อมหมดจริงๆนะเพราะฉะนั้นเรางานนี้เราต้องยกให้กับ ทุกหน่วยงานโดยเฉพาะปอท.
คือกำลังจะส่งสัญญาณว่ามีความมั่นอกมั่นใจว่าจะสามารถหยุดการกระทำของกลุ่มเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน
ได้ครับ แน่ครับ ยังก็แพ้แตก เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยเวลาเขาดำเนินคดีไปเนี่ยปอทไม่เหมือนสน.นะ สอบสวนกลางนี่เขาทั่วประเทศและเขาไม่ใช่ปอทอย่างเดียวนะเขามีเศรษฐกิจเขามี เทคไม่คือเขามีหน่วยงานในองค์กรเขาเยอะมารวมกันเป็นคณะกรรมการนะปอทไม่ใช่คนเดียวนะมันมีหน่วยงานตำรวจเศรษฐกิจด้วยตำรวจเกี่ยวกับบริโภคด้วยซึ่งมารวมกันอยู่ในนี้ซึ่งกำลังดูเรื่องนี้อยู่เป็นรูปของคณะกรรมการที่ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย ท่านมีบัญชาลงมาให้ทำก็ต้องขอบคุณท่าน ท่านจิรภพ ภูริเดชเนี่ยต้องขอบคุณท่านจริงๆนะว่าณวันนี้เนี่ย ท่านเนี่ยเป็นคนสั่งการให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนและเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วสิ่งที่เราได้มาเนี่ยก็คือเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับจริงๆแล้วก็รวดเร็ว ด้วยแล้วก็ทุกอย่างก็ฝากความหวังไว้ที่ปอท.แล้วสิ่งที่เราจะได้เห็นผมทำนายไว้เลย เราจะได้เห็น การขึ้นศาล เป็นพรวนเลย
การเคลื่อนไหวนี่ไม่มีอะไรกังวลเลยใช่ไหมครับหลังจากนี้
เด็กๆ คือ
วันที่หนึ่งที่จะเดินทางขึ้นไปศาลที่ลงไปศาลที่สุราษฎร์ธานีก็ไม่มีอะไรน่ากังวลใช่ไหมครับ
อย่างนี้ครับผมอยากจะบอกพวกเราเนี่ย ถึงแม้จะบาดเจ็บ บ้าง เราก็ยอม เพื่อรักษาพุทธศาสนา เรายอมครับไม่ว่าเขาจะฟ้องมากี่คดีเราก็ช่วยเหลือกัน เรามีทีมทนายเราช่วยเหลือกันคุณอ้อนี่เราก็เป็นทนายให้ ชีอี้เราก็เป็นมูชิก็เป็นทนายให้เราก็เป็นทนายให้หมดแล้วครับไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่าย
นะครับก็จะเป็นคนที่โอนเข้ามาช่วย มี 99 สตางค์บ้าง 2 บาทบ้างนะครับ แล้วแต่โอกาสนะฮะ999 ก็มี นะครับ และเขาก็จะพยายามอ้างว่าอันนี้ จะเป็นรูปธรรมว่ามีคนสนับสนุนเขามากน้อยขนาดไหน นะครับบางทีก็ไม่เต็มบาทบ้างก็สนับสนุนกันมานะครับก็เป็นการยืนยันว่ามีคนสนับสนุนอยู่นะครับ เพราะนั้นก็ อันนี้ก็จะเป็นหลักฐานนะครับว่าได้ทำความผิดเราเก็บไว้หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับผมได้ประสานทางทั้งท่านอาจารย์อนันตชัยทางตำรวจนะครับก็พบว่ามีความผิดจริงนะครับเพราะปกติแล้วการจะเรียรายต่างๆนั้นต้องไปขออนุญาตฝ่ายปกครองนะครับขออนุญาตเขตแต่ว่าไม่มีหลักฐานว่าทนายมีการไปขออนุญาตนะครับดังนั้นการกระทำดังกล่าวนะครับจึงเป็นความผิดเข้าข่ายพระราชบัญญัติการควบคุมการเรียรายนะครับ2487นะครับ
นี่
ภาษีที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการเรียรายแล้วยังมีเรื่องภาษีที่ว่ามีคนไปขุดค้นมาฮะ
นะ
ว่าตั้งแต่เป็นทนายความมาหรืออย่างไรก็ดี
อันนี้
ยังไม่เคยเสียภาษี
ก็ต้องโดนเหมือนกัน
ยังไม่เคยเสียภาษีนะครับซึ่งก็จะไปแจ้งความครับ
ก็ต้องมาตรวจสอบ แล้วคุณอี้ก็ให้สั่งให้ตำรวจตรวจสอบ
ใช่ครับ
เกี่ยวกับ การจดทะเบียนบริษัทแล้วก็ทำเป็นระบบภาษีซึ่งจะต้องเสียภาษีผมเสียนะ
ครับ แล้วทุกคนก็เสียนะผมว่าทุกคนก็เสียอยู่
เราเสียเราเป็นบริษัทเราก็ต้องเสียในฐานะเป็นผู้มีรายได้นะครับ
ครับ แต่ผมก็เลยเคยถามเขาว่าอันนี้เขาใช้ดิจิตอลสวรรค์หรือเปล่าหรือว่าสกุลเงินสวรรค์หรือเปล่าถึงไม่เหมือนกับโลกมนุษย์ที่ต้องเสียภาษีเขาบ้างฮะ
ครับ โอเคครับคุณอ้อ
จริงๆเนี่ยถ้าคุณเห็นพฤติกรรมหรือการกระทำของทนายคนไหน ที่ดูส่อไปในทางที่มันไม่ถูกต้อง มันไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนไปร้องเรียนก็ได้ค่ะ ถูกไหมคะคุณเห็นพฤติกรรมทนายท่านหนึ่งเนี่ยเป็นแบบนี้คุณอาจจะต้องเรียกมาตรวจสอบไหมหรือตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครไปร้องขอก็ได้อ้อไปร้องมาตั้งแต่ธันวาตอนนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะคะแล้วก็จะฝากอีกเรื่องนึงที่เราแจ้งความเด็กเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรกเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเราใจร้ายเกินไปไหม รังแกเด็กไหมแม่เขาบอกว่าไหนว่าบอกว่ารักน้องทำไมต้องทำกับน้องแบบนี้พวกเราไม่ได้รักน้องนะคะแต่เรากำลังสงสารเด็กคนหนึ่งที่ถูกพ่อแม่ที่บอกว่ารักลูกมากๆกระทำกับลูกแบบนี้อันนี้น่าเห็นใจมากกว่า เรามีวัตถุประสงค์ที่ดีกับศาสนาและกับเด็กคนหนึ่งเท่านั้นเอง คนที่ควรจะรักลูกและรักให้ถูกทางคือพ่อกับแม่แอดมิน60 คน ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดพวกคุณกำลังทำร้ายเด็กคนนี้เห็นพฤติกรรมเด็กเมื่อวานนะคะที่อยู่หน้าศาล คือตกใจมากว่าคุณเอาเด็กออกมาทำแบบนี้ทำไมเด็กพูดแบบนี้คือ ตอนนี้น้องกำลังเข้าสู่ภาวะที่กำลังหนักมากขึ้นทุกวันทุกวัน ถูกกลับไหมเราไม่ทราบแต่เรากำลังพยายามที่จะช่วยเด็กคนหนึ่งและปกป้องศาสนาแค่นั้นเองไม่มีวัตถุประสงค์ที่ทำร้ายเด็กเลยคุณแม่ต้องเข้าใจนะคะว่าพวกเราไม่ได้รักลูกคุณแม่ เราสงสารแค่นั้นเองค่ะ
เด็กเนี่ยไปเล่นแล้วทำให้กระแสตีกลับมาหาเรา
อ๋อไม่หรอกครับ พวกเราเนี่ย เรา มูลที่ทนายกองทัพธรรมก็ทำเพื่อพระศาสนาอยู่แล้วมูลที่เป็นเด็กก็ทำเพื่อสังคมอยู่แล้วคุณอี้เขาก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของเด็ก สิ่งที่เราทำไปนี่เราไม่ได้เงินสักบาท มีแต่คดี ถ้าไม่มีทนายเข้าไปช่วยเนี่ยพวกเราก็บานเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยเราไม่กังวลหรอกน้องเราก็เลยว่าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับเราก็ให้เขาแจ้งมาแล้วก็ว่าไปในกระบวนการเขาจะขู่อะไรเราก็ไม่ได้สนใจหรอกแต่สนใจก็คือปท.เนี่ยเป็นความหวังของ เราทุกคน พุทธศาสนิกชนทุกคน รวมถึงทีมงานของพวกเราทุกคน สำนักพุทธพม.อยู่ที่ปท.อย่างเดียวแล้วเขาทำแน่นทุกคนน่ารักมาก ผมถามเขาว่าทำไมเขาทำเขาบอกว่าพวกผมนับถือศาสนาพุทธครับ แค่นี้เราก็ชื่นใจแล้วครับ
วิธีการ คุณพี่วิธีการที่ต้องการที่จะแยกเด็กออกมาจากครอบครัวพ่อและแม่นี่ตรงนี้ไม่ถือว่าไม่จำเป็นแล้วใช่ไหมครับไม่ต้องทำแล้วใช่ไหมครับ
ยังจำเป็นอยู่ครับ
ยังจะเป็นอยู่ครับ
ศาลต้องรอศาลสั่งนะ
ต้องรอศาลสั่งครับ ต้องรอศาลสั่งคือเราจะไม่แตะในเรื่องของ การดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการละเมิดอำนาจศาลอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาออกมาเนี่ยฮะ ไม่ควรนะ ไม่ควรที่จะออกมาแล้วก็สัมภาษณ์ต่อหน้าศาลแล้วเด็กออกมาเนี่ยเท่ากับเป็นการท้าทายอำนาจศาลทุกคลิปพวกนี้ผมจะส่งศาลนะบอกว่าท่านเห็นไหมครับเนี่ยเขาเอาเด็กมาพูดต่อหน้าสื่อมวลชนเปิดหน้าเปิดตา แล้ว ให้ท่านพิจารณาดูว่าเด็กอายุแค่8 ขวบได้รับความคุ้มครองตามพรบคุ้มครองเด็ก ซึ่งเขาอ้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้าเป็นบวกไม่เป็นไรนะแต่เป็นลบเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเราผิดเราผิดเราผิด คุณเปิดเองนะไม่ใช่เราเปิด แต่สื่อมวลชนทุกๆคนเนี่ยที่เสนอเนี่ย นะเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องลบต่อต้านเขาผิด นั่นถือว่าเขาไม่อนุญาตตรรกะอะไรอ่ะ
เมื่อสักครู่นี้ทนายบอกว่าจะทำนายอนาคต จะเหลือเวลาสักกี่อีกกี่วันครับ
ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงเดือนก็ต้องขึ้นศาล
ไม่ถึงเดือนขึ้นศาลแต่ว่าการกระทำมันจะหยุดไหมครับ
ก็เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันว่าหยุดหรือไม่หยุดผมว่าเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ท่านคงเห็นแหละว่าอะไรเป็นอะไรซึ่งเราไม่สามารถพูดได้และวันที่ผมกับคุณอ้อขึ้นเนี่ยผมจะเตรียมพยานหลักฐานเรื่องการเลี้ยงดูเด็กพิเศษ ซึ่งลูกผมเป็น จะให้เขาดูว่าทำไมผมจึงสงสัย พฤติกรรมว่าเขาน่าจะใช่ ที่เราพูดนี่เราไม่ใช่ว่าเราเป็นการบูลลี่เขานะ พอลูกเราเป็นพอเห็นเราโอ๊ยน่าจะใช่ แล้วปรากฏว่าพม.เขาเคย มีรายงานว่าแม่ถาม เป็นประเด็นเรื่องนี้เนี่ยพม.เขาจะต้องเอา แพทย์ ซึ่งแพทย์ที่ดีที่สุด ก็คือแพทย์ที่โรงพยาบาลยุวประสาทวยโลปถัมภ์ที่จังหวัดสมุทรปราการซึ่งผมพาลูกผมไปรักษาอยู่3 ปีเต็ม ผมจึงรู้ว่าเด็กพวกนี้ร้อยคนร้อยแบบ พฤติกรรมเป็นยังไงรู้อ่านหนังสือไม่รู้กี่สิบเล่ม
สั้นครับช่วยส่งสัญญาณไปถึงครอบครัวของเด็กอีกครั้งครับว่าเผื่อเขาจะกลับตัวกลับใจได้
เอางี้ พูดจากใจคนเป็นพ่อ ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษ ถ้าณวันนี้เนี่ย เขากลับตัวกลับใจ แล้วก็สารภาพกับสังคมพวกเราจะให้อภัย แค่นั้นแหละ แล้วเราจะยินดีถอน นะขอโทษนะ
ทุกๆคดีเลย
เพื่อเด็กเพื่อเด็กนะเพื่อเด็กเพื่อเด็ก
โอเค
เพื่อเด็กครับ แต่ผมเดาไว้เลย ไม่มีทาง แค่นั้นแหละครับถ้าน้องอยากถามคำถามนี้นะ เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธ เรายินดีให้อภัย และถอนแจ้งความให้ นะครับแล้วก็ แต่เขาจะต้องไม่ทำอย่างนี้อีกและต้องมาออกมาสังคมด้วย ว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยไม่ถูกต้องก็ฝากไปแค่นี้แหละครับ ถ้าฝากอื่นคงไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่า มีสุนัขเฝ้าหน้าร้านค้าอยู่หลายตัว ที่คอยที่จะ กัด คนที่ไม่หวังดีห้ามเข้าร้านแค่นี้แหละ
ครับ
เป็นปริศนาว่าเป็นใครโอเคนะครับ ครับ
ทนายบอกว่ายินดีถอนนี่หมายความว่าอะไร
ไม่คือส่วนของเราไง ส่วนของเรา ส่วนของผมนะ
ที่เราที่เป็น
เป็นเจ้าทุกข์ผู้เสียหายนะ
ผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
เนี่ยก็ผมขอเด็กนะ
แต่ไม่ได้
แต่ไม่มีทางหรอกพี่
แต่
แต่ข้อหาบางข้อหามันเป็นอาญา
ก็แล้วแต่พนักงานสอบสวนไง
เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยคืออยาก
แต่เรายินดีถอน
ใช่ไหม
ขออนุญาตอย่างนี้ว่าเราไม่ได้มาเพื่อต่อรองคดีนะครับ
ใช่เราไม่ได้ต่อรองคดี
ไม่ได้ว่ามาเพื่อทำฟ้องเราเอาจริงและดำเนินคดีเขาฟ้องมาเราก็ดำเนินไปสู้ในศาลไม่มีปัญหาไม่มีการต่อรองคดี
ที่พูดเนี่ยมั่นใจว่าเขาไม่สำนึกแน่นอน
น้องก็ถามดีแต่มันปฏิบัติไม่ได้
ใช่ ใช่เขาไม่สำนึกแน่นอนอันนี้มั่นใจ1,000,000%เดี๋ยวรอดูเย็นนี้ก็ได้ค่ะอาจจะไลฟ์สดตอบโต้พวกเราแน่นอน
เดี๋ยวเขาก็ตอบโต้มาแหละนะ
ใช่ค่ะ
เที่ยงนี้ก็ตอบโต้แล้วครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเป็นว่าก็ต้องตามกันต่อนะครับว่าเรื่องนี้มันจะจบลงอย่างไร และเชื่อมจิตนั้นจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรต่อหรือไม่ หลังจากที่ทีมแอดเวนเจอร์มาแจ้งความเพิ่มเติม รอติดตามได้เลยนะครับ